และขั้นตอนต่อมานะคะ หลังจากเข้าห้องสอบเรียบร้อยแล้วด้วยโปรแกรม Cisco WebEx นะคะ ให้นักศึกษานะคะ คลิกเข้าทำข้อสอบค่ะ ซึ่งข้อสอบจะมี 2 ลักษณะนะคะ ก็คือข้อสอบปรนัย แล้วก็ข้อสอบอัตนัยในชุดวิชาที่มี 2 ลักษณะ ซึ่งบางชุดก็จะมีเฉพาะข้อสอบปรนัยค่ะ วิธีการทำข้อสอบปรนัยมีดังนี้นะคะ ให้คลิกข้อสอบค่ะ จากนั้นคลิกคำว่าทำแบบทดสอบตอนนี้ ในตัวอย่างนะคะจะมีข้อสอบทั้งหมด 10 ข้อด้วยกันค่ะ ให้นักศึกษาอ่านโจทย์ และเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุด หากนักศึกษาเลือกไปแล้ว ต้องการจะเปลี่ยนคำตอบที่เลือกให้คลิก Clear My Choice และเลือกคำตอบใหม่ค่ะ การคลิกทำข้อต่อไปให้คลิกคำว่า Next Page แต่หากต้องการย้อนกลับไปข้อก่อนหน้านี้นะคะ ให้คลิก Previous Page ค่ะ และอาจจะกลับไปแก้ไขนะคะคำตอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ หากข้อไหนที่ได้ดำเนินการทำตอบเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีสัญลักษณ์เป็นสีเทาๆนะคะ ได้มีการบันทึกคำตอบเรียบร้อยแล้ว แต่หากข้อไหนที่นักศึกษายังไม่แน่ใจนะคะ หรือว่ายังตอบคำถามไม่ได้นะคะ ก็ให้คลิกปักธงเอาไว้เพื่อที่จะกลับมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ จะเห็นได้ว่าเมื่อเราคลิก finish attempt นะคะ ก็จะขึ้นนะคะเป็นธงนะคะ แสดงว่าข้อนี้เรายังไม่ได้ทำตอบนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือระบบได้บันทึกคำตอบไว้แล้ว เราสามารถ return to attempt ก็คือกลับไปแก้ไขในข้อนั้นๆนะคะ โดยคลิกตรงระบบนำทางแบบทดสอบนะคะ คลิกเลือกข้อที่ 3 ได้เลยค่ะ แล้วจากนั้นนะคะก็คลิกเลือกคำตอบแล้วก็ลบธงออกค่ะ แล้วก็ถ้าทำตอบครบทุกข้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้คลิกปุ่ม finish attempt ตรงนี้ได้ค่ะ ระบบได้ทำการบันทึกคำตอบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้านักศึกษามั่นใจ ก็คลิกคำว่าส่งคำตอบค่ะ ระบบจะให้นักศึกษายืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า ถ้าคลิกปุ่มนี้แสดงว่านักศึกษาจะไม่สามารถกลับไปแก้ไขคำตอบได้อีกแล้วนะคะคำตอบจะส่งเข้าสู่ระบบค่ะ ตรงนี้จะเป็นการแสดงสถานะนะคะว่านักศึกษาได้ทำตอบเสร็จสิ้นแล้วนะคะ หลังจากทำสอบแล้วนะคะ ให้คลิกกลับสู่รายวิชาค่ะ ถ้าทำเรียบร้อยแล้วนะคะ สัญลักษณ์จะเป็นเครื่องหมายถูกค่ะ ในกรณีที่เป็นข้อสอบอัตนัยนะคะ ให้นักศึกษาคลิกเข้าสอบอัตนัยค่ะ คลิกทำแบบทดสอบตอนนี้ค่ะ การทำแบบทดสอบอัตนัย ให้นักศึกษาอ่านโจทย์คำถามที่ปรากฏอยู่ในระบบ จากนั้นนะคะ ให้เขียนคำตอบด้วยลายมือของตนเองลงในกระดาษ A4 โดยไม่ต้องลอกโจทย์ค่ะ เมื่อเขียนตอบครบทุกข้อแล้วนะคะ ให้นักศึกษานำไฟล์เข้าไปไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ และจากนั้นให้คลิกคำว่า Add Upload a file Choose file ให้นักศึกษาคลิกไฟล์รูปภาพที่นักศึกษาได้นำมาไว้ในระบบค่ะ คลิก Open ค่ะ จากนั้นคลิก Upload this file ค่ะ ไฟล์ก็จะมาปรากฏในส่วนตรงนี้แล้วนะคะ ซึ่งในส่วนของรูปแบบในการเขียนหัวกระดาษคำตอบนะคะ ทางมหาวิทยาลัยก็จะแขวนเอาไว้เป็นตัวอย่างในวันที่นักศึกษาสอบจริงค่ะ ถ้านักศึกษาต้องการที่จะอัปโหลดมากกว่า 1 ไฟล์ ก็คลิกคำว่า Add เช่นเดียวกัน คลิก Upload a file Choose file ค่ะ แล้วก็ไปดึงไฟล์ที่นักศึกษาต้องการอัปโหลดขึ้นระบบนะคะ โดยในที่นี้ก็คือจะเป็นการเขียนของนักศึกษาด้วยลายมือของตนเอง จากนั้นคลิกอัปโหลดไฟล์ค่ะ เมื่อนักศึกษาอัปโหลดคำตอบ แล้วก็กระดาษทดหรือกระดาษร่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้คลิก next page เพื่อที่จะทำโจทย์ในข้อต่อไปค่ะ เทคนิคก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็คือให้คลิก add คลิก upload a file แล้วจากนั้นนะคะเลือกไฟล์ค่ะ ที่นักศึกษาทำตอบไว้นะคะ จากนั้นคลิก upload this file ค่ะ จากนั้นคลิก finish attempt ค่ะ ระบบก็จะแสดงสถานะนะคะว่าข้อสอบอัตนัยข้อที่ 1 นักศึกษาได้บันทึกคำตอบแล้ว ข้อที่ 2 บันทึกคำตอบเรียบร้อยแล้ว ถ้าจะกลับไปแก้ไขยังมีเวลาอยู่ก็ให้คลิก Return to Attempt นะคะ เพื่อที่จะไปอัปโหลดไฟล์เพิ่มเติม แต่ถ้าดูเวลาแล้วนะคะ ใกล้จะหมดเวลาให้นักศึกษาคลิกส่งคำตอบเลยค่ะ ระบบก็จะให้ทำการยืนยันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้คลิกยืนยัน นี่ก็คือระบบได้ทำการเก็บคำตอบของนักศึกษาเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้คลิกกลับสู่รายวิชาค่ะสำหรับตัวอย่างในการเขียนคำตอบแบบอัตนัยนะคะ ให้นักศึกษาคลิกปุ่มตรงนี้ขึ้นมาค่ะ ดูตัวอย่างว่าจะต้องเขียนแบบไหนบ้างนะคะ ซึ่งในวันจริงนักศึกษาก็จะเห็นแบบฟอร์มค่ะ หลังจากที่นักศึกษาได้ทำข้อสอบครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะสังเกตทางด้านหลังนะคะ จะมีปุ่มติ๊กถูกขึ้นมานะคะ ให้นักศึกษาติดต่อไปยังกรรมการคุมสอบนะคะ ที่อยู่ในห้องสอบนะคะ แล้วก็ให้นั่งอยู่ในห้องนั้นจนกว่าจะหมดเวลาในการสอบค่ะ หากหมดเวลาในการสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ กรรมการคุมสอบก็จะแจ้งว่าหมดเวลาในการทำข้อสอบค่ะ ให้เราทำการกดปุ่มนะคะ Leave Meeting ค่ะ เพื่อเป็นการออกจากห้องสอบค่ะ และก็คลิก Leave Meeting 1 ครั้งค่ะ แค่นี้ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับในการเข้าสอบออนไลน์ค่ะ หวังว่านักศึกษาลองไปทำความเข้าใจนะคะ แล้วก็พบกันในวันสอบขอให้โชคดีทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ